ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ ดิว สปีด Channel นะครับผม ก็วันนี้ผมก็ได้ค้นพบแอปตัวหนึ่งครับ มีชื่อแอปว่า MEGA นะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษก็ว่า MEGA นะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ 18 นะครับ เดือนพฤศจิกนะครับ กายนนะครับผม พ.ศ. 2519 นะครับ ครับแอปตัวนี้ก็มันจะทำอะไรได้บ้างก็ ผมก็จะมาสอนนะครับ การเข้าอีเมลนะครับ แล้วก็วิธีโหลดนะครับแบบง่ายๆนะครับ ให้พวกคุณเข้าใจนะครับผม ครั้งแรกก็เข้าไปที่เดี๋ยวเปิดเน็ตก่อนนะครับผม เปิดแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ เพื่อไปโหลดไอแอป MEGA มานะครับ มันแบตหมดเร็วจัง แล้วก็พิมพ์ว่า M A M E นะครับ G A นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ อันแรกนะครับ นี่ครับ MEGA นะครับ จะเป็นรูปตัว M แล้วก็ข้างๆจะเป็นสีแดงนะครับ มาเป็น Android 4.4.4 นะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นรูปโปรแกรมมันก็จะเป็นแบบอะไรก็มาดูเล่นครับว่ามันจะเพิ่มกิกได้จริงๆหรือเปล่า มันจะโหลดของใหญ่หรือพวกเกมใหญ่ๆแบบนี้ได้ไหมครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ นะครับผม นะครับ คุณก็ติดตั้งไปเลยนะครับ แต่ผมติดตั้งแล้วนะครับ ก็ทำการออกก่อนนะครับ ผมออกไปเลยนะครับ ออกไปแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนที่สองก็นี่ครับ เข้าไปที่ MEGA นะครับ ครับผม มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ก็กดไอ้ CRE อะไรนี่ครับผม ตรงนี้นะครับ มันจะให้ป้อนรหัสแล้วก็ชื่อนะครับ แล้วก็รหัสของคุณนะครับ คุณก็กดชื่อของคุณไปเลยนะครับ คุณอย่าเอาชื่ออะไรนะครับ นะครับผม ครับ แล้วก็ใส่อีเมลของคุณนะครับ นะครับผม นะครับ คุณก็ใส่รหัสนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ก็เอา A A U T T นะครับ แล้วก็ผมจะใส่รหัสของผมก่อนนะครับ ใส่อีเมลของผมนะครับ ใส่อีเมลของผมนะครับผม นะครับแล้วก็ผมจะใส่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่เมลของคุณนะครับช่องนี้นะครับช่องที่3ต้องใส่อีเมลอย่างเดียวนะครับผม ช่องที่4กับช่องที่5นี่ต้องใส่รหัสนะครับรหัสแล้วก็รหัสผ่านนะครับ รหัสยืนยันนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับผม นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะขอตัดคลิปก่อนนะครับเพื่อจะใส่รหัสนะครับผม นะครับก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับก็กดติ๊กตรงนี้นะครับ กดติ๊กแล้วก็กดไอ้ข้างล่างนี้ครับ นี่ครับมันจะเป็นรูป MEGA นะครับก็รอนะครับ MEGA ต้องเปิดเน็ตด้วยนะครับนี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คุณก็ใส่อีเมลอันเมื่อกี้นะครับที่คุณลงช่องที่3นะครับใส่เหมือนเดิมนะครับ ใส่เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะขอตัดคลิปนิดหนึ่งนะครับต้องใส่รหัสเหมือนเดิมนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับก็ใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับก็ กดที่ ไอ ตัวอันที่2นะครับกดไม่ใช่ดิ กดอันแรกนะครับนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ กดไปเลยนะครับนี่ครับมันก็โหลดนะครับ มันก็โหลดนะครับผม นะครับก็รอนิดหนึ่งนะครับ เป็นไรครับอ๋อ นายพึ่งนะครับมันน่าจะโหลดอยู่นะครับ พึ่งนะครับเดี๋ยว ก็ มันโหลดนะครับมันโหลดอยู่นะครับ นี่ครับมันก็ ถ้าคุณใส่รหัสเสร็จแล้วคุณก็ออกครับแล้วก็ใส่ใหม่นะแล้วก็เข้าใหม่นะครับมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ นี่ครับ ไอ้ตรงตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออภัยนิดนึงนะครับเพื่อจะเข้าตั้งค่าเพื่อไปทำ ทำตัวนั้นนิดหนึ่งนะครับก็ขออภัยนิดหนึ่งนะครับผม จะเปิด นี่ นะครับขอนิดนึงนะครับขออภัยนิดนึงนะครับผมจะเปิดไอ้ ตัวนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ มันก็นี่ครับถ้าเราโหลดมันจะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ เรามีนะครับเรายังไม่โหลดอะไรนะครับ1กิกก็ยังไม่โหลดนะครับมันก็มี50กิกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไอตัวนี้นะครับมันก็เป็นการดาวน์โหลดนะครับนี่ครับ ถ้าเราดาวน์โหลดมันจะเป็นรูปร่างของมันมานะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพนะครับ อันนี้ก็เป็น เซฟนะครับผม อันนี้ก็ ข้อความนะครับ ถ้ามันได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ขั้นตอนที่3ก็ผมก็จะมายกตัวอย่างนิดถึงครับการ วิธีโหลดแอปที่พื้นที่ใหญ่ๆนะครับ ที่ MEGA จะรับได้นะครับ ซึ่งคุณไม่มีเพียงพอนะครับก็ โหลด MEGA ได้นะครับก็จะมาดูกันนะครับว่ามัน คนยกตัวอย่างเกมนี้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวนะครับรอนิดหนึ่งนะ หาดูก่อนครับ เดี๋ยวรอนิดหนึ่งครับ นี่เกมไอตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เข้าไปดูเลยครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเกมนี้ครับ พื้นที่ของมันนะครับ เท่าไหร่วะกี่กิกเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ๋อพื้นที่ของมันนะครับ 1.8 กิกนะครับพื้นที่ของมันนะครับ ก็นะครับ มันเป็นเกมต่อสู้นะครับนี่ครับ ถ้าใครผมก็ไม่ได้ให้ผมไม่ได้ จัดการดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าเน็ตผมไม่ถึงนะครับเพราะว่า ไอเกมแบบนี้มันต้องใช้ Wi-Fi นะครับถึงจะโหลดได้เท่านั้นนะครับผม นะครับ ก็ใครอยากโหลดก็โหลดได้เลยนะครับ ก็โหลดได้ทุกเวอร์ชันนะครับใครอยากโหลดเกมไหนก็โหลดได้ต้องใช้ Wi-Fi เท่านั้นนะครับถึงจะโหลดได้นะครับผมก็ นี่ครับพื้นที่ผมยังไม่พอนะครับพื้นที่ผมมี1กิกเท่านั้นเองนะครับ โอ้ไม่ใช่ดิพื้นที่ผมมีอยู่2กิกนะครับโอ้ไม่ใช่ พื้นที่ผมมีอยู่1กิกจุด5นะครับก็จะมาดูนะครับมันจะโหลดได้ไหมครับไม่มีการ์ด SD นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับก็ไม่ต้องติ๊กตัว Wi-Fi นะครับก็ดำเนินการต่อนะครับมันจะโหลดได้ไหมครับเรารอดูเลยนะครับ นะครับผม นะครับ ในไทยแลนด์นะครับ เกมนี้ก็มีคนโหลดถึง 10 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ ก็ ดีนะครับผม ก็ถือว่าเกมนี้ก็ สนุกนะครับ เกมนี้พื้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เกือบถึง 2 กิกเลยทีเดียวนะครับ นะครับผม ถ้าของผมมันโหลดไม่ได้ก็คือว่า มันจะขึ้นแบบพื้นที่ไม่เพียงพอใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้มันโหลดได้นะครับ มันจะเป็น มีมาให้กำลังดาวน์โหลดนะครับ แต่ผมไม่โหลดนะครับ ผมก็จะโหลดทีหลังนะครับ เกมนี้นะครับผม ก็ โหลดทีหลังเลยนะครับ อย่าพึ่งนะครับโทรศัพท์มันค้างนะครับผม มันช้านะครับ นะครับ วันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็โหลดได้เลยนะครับ แอปนี้ครับ ชื่อว่าแอป MEGA นะครับ ซึ่ง พี่พวกน้องที่ใครไม่รู้ก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะมาสอนในเฉพาะคนที่ไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ แอปนี้ใช้ได้จริงๆนะครับ ถ้าคุณโหลดเกมแบบในโทรศัพท์นะครับ คุณก็ไม่ต้องใช้เน็ตนะครับ ต้องใช้ Wi-Fi อย่างนั้นนะครับ ก็ ถ้ามันอยากได้เกม ถ้าเราอยากได้เกมได้ไหมครับ ก็ มีอีกทางหนึ่งนะครับ ให้เราโหลดที่ คอมพิวเตอร์นะครับ หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อใส่โทรศัพท์นะครับ โหลดมายังโทรศัพท์ มันจะเขียนว่า MEGA นะครับ ถ้ามันเครื่องรับรองไม่ได้ก็ใช้ MEGA นะครับ ก็เราก็จะเล่นเกมตัวนั้นได้นะครับ พื้นที่เราก็จะไม่เสียหายนะครับ วันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และติดตามคลิปไปด้วยนะครับผม